เอาว่าไงครับศรีราชา สุดยอดเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลย อ้าวจากสามย่านมาศรีราชาแล้วต้องเช็คพลังหน่อยใช่ไม่ใช่ สิบสี่พฤษภานี้เลือกพรรคอะไร ฝั่งซ้ายล่ะ ผมไม่รู้ว่าคราวนี้ เราจะแก้แค้นหรือจะแก้ไข แต่บอกไว้ก่อนเลย ตั้งกระทะเตรียมผัดงูเห่าด้วยกันได้เลย ใส่น้ำมันลงไปในกระทะใส่กระเทียมลงไป ใส่ใบโหระพาลงไป แล้วเอางูเห่ามาสับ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 
นะคะ ชาวศรีราชาฝากมาบอกว่าคิดถึงหัวหน้ามาก ดังนั้นวันนี้เราจะให้คุณพิธาเนี่ยคุยอะไรกับชาวศรีราชาหน่อยนะคะ
ครับพิธาก็คิดถึงชาวศรีราชาทุกท่านเหมือนกันครับ แล้วมีโอกาสเมื่อไหร่นะครับ ก็จะลงไปเยี่ยมเยียนนะครับ แล้วฟังปัญหาแล้วก็ช่วยกันพัฒนาชาวศรีราชาให้ชีวิตมีความสุขทั้งเรื่องของสังคมเศรษฐกิจแล้วก็การเมืองแน่นอนครับ เราไว้เจอกันครับ
ขอบคุณมากค่ะ
พิธาลิ้มเจริญรัตน์ พร้อมแล้ว ที่จะชนเพื่อคนชลบุรีครับพี่น้อง ชนมันทั้งบ้านใหญ่ ชนมันทั้งบ้านใหม่ ด้วยการเมืองใหม่ดีไม่ดี และมาในวันนี้ เพื่อที่จะมาขอให้ทุกท่าน เลือกคุณกฤษเบอร์เจ็ดเข้าสภา เลือกพิธาเป็นนายกคนต่อไปได้ไม่ได้ ครั้งที่แล้วทำเหมือนครั้งที่แล้วที่พ่อแม่พี่น้องชาวศรีราชา เคยให้ความไว้วางใจพวกเราอดีตอนาคตใหม่ มากกว่า สี่หมื่นสามพัน คะแนน แต่มันมีคนไม่รักดี แล้วทิ้งพี่น้องศรีราชาไป ผมไม่รู้ว่าคราวนี้ เราจะแก้แค้นหรือจะแก้ไข แต่บอกไว้ก่อนเลย ตั้งกระทะเตรียมผัดงูเห่าด้วยกันได้เลย อันนี้สำหรับคนที่อยากจะแก้แค้น สำหรับคนที่อยากจะแก้ไข ในฐานะหัวหน้าพรรค บอกไว้เลย ว่าตอนอดีตอนาคตใหม่ กับตอนก้าวไกลไม่เหมือนกัน ที่เหมือนกันคือยังอุดมการณ์ที่หนักแน่นเพื่อพี่น้องประชาชน แต่ที่มันไม่เหมือนเดิมคือตอนอดีตอนาคตใหม่ มีสองเดือน แต่ตอนก้าวไกลมีเวลาสองปี กว่าคุณกฤษจะผ่านมายืนตรงนี้ได้เขาต้องยื่นใบสมัครพรรคมาบอกมาว่าทำไมอยากทำการเมืองบอกมาว่าทำไมต้องพรรคก้าวไกลบอกมาว่าทำไมต้องไปเลือกตั้งสมัยนี้ นั่นคือด่านที่หนึ่ง ด่านที่สองเขาต้องผ่านการสัมภาษณ์อีกเจ็ดแปดคนอย่างหนักด่านที่สอง ด่านที่สามเขาต้องผ่านหลักสูตรทางการเมืองของพรรคก้าวไกลที่โดนทดสอบอย่างหนักทั้งอุดมการณ์ และประสิทธิภาพ สุดท้ายด่านที่สี่เขาเปิดตัวเป็นพี่น้องประชาชนนี่เหมือนกับเอาชีวิตตัวเองเข้าเครื่องเอ็กซเรย์เลยครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ดีจริงไม่เก่งจริงไม่มีอุดมการณ์จริงไม่มีประสิทธิภาพจริงกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลไม่รับรองครับพี่น้องครับ แล้วคนอย่างคุณกฤษเป็นรองประธานสภาอุตสาหกรรมที่นี่ เลือกเขาวันนี้พรุ่งนี้เขาเป็นสสให้พี่น้องศรีราชาได้เลยครับพี่น้องครับ แล้วมาถึงวันนี้มาเชิญชวนให้เลือกเขาเบอร์เจ็ดเลือกผมหมายเลขสามสิบเอ็ดขอเอาการบ้านให้เขาไว้เลยอย่างนี้ดีไหมพี่น้อง อันที่หนึ่งศรีราชาต้องเป็นเมืองอุตสาหกรรมสำหรับพี่น้องแรงงานและประชาชนไม่ใช่เป็นเมืองอุตสาหกรรมสำหรับนายทุนเพียงอย่างเดียวครับพี่น้อง เลือกเกี่ยวกับแรงงานพี่น้องศรีราชาและชลบุรีฟังให้ดี พิธาเป็นนายกเมื่อไร พรรคก้าวไกลตั้งรัฐบาลได้เมื่อไร ค่าแรงท่านพี่น้องขึ้นสี่ร้อยห้าสิบบาททันทีดีไม่ดีครับพี่น้องแรงงาน ต่อไปแรงงานขึ้นอัตโนมัติค่าเงินเฟ้อของแพงค่าแรงถูกขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นค่าแรงครั้งสุดท้ายโอ้ยกว่าจะขึ้นได้ต้องเลือกตั้งต่อไปนี้ไม่ต้องรอเลือกตั้งขึ้นอัตโนมัติทันทีเราบรรจุเป็นกฎหมายเงินเฟ้อขึ้นเราก็ขึ้นตามเศรษฐกิจโตแล้วก็ขึ้นตามเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขระหว่างประเทศกับแรงงานอย่างนี้ดีไหมครับพี่น้อง มากกว่าค่าแรงคือเรื่องของสวัสดิการแรงงานคือสิทธิในการรวมตัวแบบสากลเหมือนอย่างที่ศรีราชานี้มีคนญี่ปุ่นมีคนเกาหลีมีคนฝรั่งมาลงทุนกันมากมายแรงงานไทยแรงงานศรีราชาก็ต้องเท่าทันโลกกับแรงงานทั่วโลกเช่นเดียวกัน ต่อมาเมืองอย่างศรีราชาจะเป็นเมืองอุตสาหกรรมของพี่น้องประชาชนได้ เราต้องคิดถึงเรื่องสิ่งแวดล้อม พี่น้องประชาชนทราบใช่ไหม ขยะอุตสาหกรรมก็ดีขยะอันตรายก็ดีออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ จัดการได้แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งนั้น คำถามมันมีอยู่ว่าแล้วอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันไปอยู่ที่ไหน ถ้ามันไม่ได้อยู่ในบ้านของเราร่างกายของเราถนนหนทางของเรา พรรคก้าวไกลเสนอแล้วกฎหมายบริหารสิ่งแวดล้อม พี อาร์ ที อาร์ อีกหน่อยมีการเคลื่อนย้ายขยะต้องแจ้งรัฐบาล แต่มันมีลุงคนหนึ่งมันมาปัดตกไป เพราะฉะนั้นอยากแก้ไขปัญหาขยะสิ่งแวดล้อมขยะอุตสาหกรรมต้องช่วยพรรคก้าวไกลปิดสวิตช์ลุงคนนั้น ต่อมาอันสุดท้ายคนนี้คุณกฤษอุตสาหกรรมดูแลแรงงานดูแลสิ่งแวดล้อมเขารู้เรื่องเกี่ยวกับคมนาคม รู้เรื่องเกี่ยวกับโลจิสติกส์เห็นบอกมาว่าท่าเรือนี้รถติดเหลือเกิน เดินทางก็ลำบาก ดูแลแต่พวกอุตสาหกรรมของนายทุนพี่น้องประชาชนชาวศรีราศรีราชาต้องมารับกรรมแบบนี้ใครยอมพิธาไม่ยอม เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนมั่นใจได้ทั้งเรื่องภายในพรรคทั้งเรื่องภายในพรรคภายนอกพรรค ไม่ว่าจะเลือกเขาเบอร์เจ็ดเข้าสภาหรือจะเลือกพิธาเป็นนายกเบอร์สามสิบเอ็ดแต่จะให้ดีเลือกมันทั้งสองเบอร์เลย เลือกตั้งคราวนี้นะครับพี่น้องชาวศรีราชาสิบสี่พฤษภาคม ไม่ใช่เรื่องของพิธา ไม่ใช่เรื่องของกฤษ ไม่ใช่เรื่องของพรรคก้าวไกลแต่คือเรื่องของพวกเราทุกคนเพราะฉะนั้นถึงเวลาพี่น้องศรีราชาตัดสินใจให้ความไว้วางใจพวกเรา สามัคคีกันรวมพลังกันไปเลือกตั้งกันตั้งแต่แปดโมงเช้าเยอะๆกาคุณกิจเข้าสภาเลือกพิธาเป็นนายกคนต่อไป เลือกก้าวไกลให้ถล่มทลาย ศรีราชาไม่เหมือนเดิมการเมืองดีปากท้องดี สุดยอดมากครับขอบคุณมากครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ